แน่นอนว่าทุกคนต้องเคยสั่งซื้อสินค้าออนไลน์มาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อสินค้าทาง Facebook Instagram หรือตามเว็บไซต์ต่างๆ และสิ่งที่ตามมาก็คือการโดนโกงพัสดุ ซึ่งไม่ได้แค่เกิดขึ้นในเฉพาะประเทศไทย แต่เรื่องดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นไปทั่วโลกด้วยเช่นกัน ซึ่งคุณผู้ชมเคยคิดไหมว่าจะสามารถป้องกันจากการโกงหรือโดนขโมยได้อย่างไร ทีมงานครบเครื่องเรื่องไอทีจึงได้รวบรวมวิธีป้องกันการโดนโกงพัสดุมาฝากคุณผู้ชมกัน สมัครประกันพัสดุ พ่อค้าแม่ค้าทุกคนจะไม่ได้เสนอประกันแพ็กเกจให้กับผู้ซื้อ แต่บริการจัดส่งจำนวนมากก็มีให้ หากคุณกำลังซื้อสินค้าที่มีราคาแพง อาจต้องการพิจารณาขอบริษัทจัดส่งให้ทำประกันพัสดุไว้ เพื่อป้องกันสินค้าราคาแพงเสียหาย หรืออาจสูญหายระหว่างการจัดส่งพัสดุได้ ติดตั้งกล้องวงจรปิด อีกหนึ่งวิธีที่ใช้งานได้จริงที่สุด เพื่อหลีกเลี่ยงการโจรกรรมพัสดุภัณฑ์คือการติดตั้งกล้องรักษาความปลอดภัยที่ประตูหน้าบ้านของคุณ เพราะหากถูกขโมยพัสดุ สามารถตามหาหลักฐานจากกล้องได้ ถ่ายวิดีโอเมื่อเปิดพัสดุทุกครั้ง หลายครั้งที่พัสดุถูกส่งมาถึงมือในสภาพที่สมบูรณ์ และเมื่อเปิดออกมากลับไม่ใช่สินค้าที่เราสั่ง และที่ผ่านมาบางคนเคยได้รับกล่องเปล่า ทั้งที่ภายในกล่องถูกปิดสนิท ดังนั้นวิธีป้องกันที่ดีอีกหนึ่งวิธี คือถ่ายวิดีโอที่แกะกล่องบรรจุภัณฑ์ออกมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับสินค้าที่มีราคาแพง เปิดบรรจุภัณฑ์ที่ด้านหน้าผู้ส่งของ หากเราสามารถรับพัสดุจากพนักงานขับรถส่งของได้โดยตรง ทางที่ดีควรเปิดของชิ้นเล็กๆ ในขณะที่ยังมีผู้ส่งสินค้าอยู่ นอกจากวิดีโอที่เราเปิดพัสดุแล้ว การให้บุคคลที่ 3 ช่วยตรวจสอบในฐานะพยาน สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมาก ระหว่างการสืบสวนเมื่อพัสดุหาย ชำระด้วยบัตรเครดิต บริษัทบัตรเดบิตบางเจ้าจะไม่ยอมรับการโกงพัสดุภัณฑ์เนื่องจากเหตุผลในการยกเลิกการเรียกเก็บเงิน แต่บางบริษัทก็ยอม นอกจากนี้การย้อนกลับรายการธุรกรรมด้วยบัตรเครดิตทำได้ง่ายกว่าเมื่อเทียบกับบัตรเดบิตหรือบัตรเงินสด เรายังสามารถใช้ PayPal หรือบริการที่คล้ายคลึงกันได้อีกด้วย เปิดการแจ้งเตือนการจัดส่ง หากเป็นไปได้ทางที่ดีควรตั้งค่าการแจ้งเตือนสำหรับการจัดส่งพัสดุ แม้ว่าเราจะไม่สามารถอยู่บ้านเพื่อรับสินค้าได้ตลอดเวลา แต่การที่เรารู้ว่าพัสดุของเรากำลังเดินทางมา จะช่วยให้เราหรือสมาชิกในครอบครัวจัดการเรื่องดังกล่าวแทนได้ จะทำอย่างไรเมื่อเกิดการโจรกรรม เมื่อเราได้พิจารณาแล้วว่าพัสดุถูกขโมยจริงๆ และมั่นใจว่าไม่สูญหาย จะต้องดำเนินการโดยรวบรวมหลักฐาน ยื่นข้อโต้แย้งกับผู้ค้าของเรา แจ้งให้ผู้บริการประกันภัยของเรารับทราบ และแจ้งความต่อตำรวจเพื่อดำเนินการตามพัสดุของเรากลับคืนมาให้ได้ ทั้งนี้การช้อปปิ้งออนไลน์นั้นสะดวกก็จริง แต่อยากให้ทุกคนพิจารณาซื้อสินค้าอย่างระมัดระวัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าที่มีราคาแพง และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่กล่าวมาข้างต้นกับตัวเราได้